จำแทบไม่ได้ ใบเฟิร์นพัสกร เอ๊ะ ไปทำอะไรมา สวยขึ้นเยอะมาก เรียกว่าห่างหายจากหน้าจอไปพักใหญ่เลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงอารมณ์ดี ใบเฟิร์นพัสกร ลูกสาวของคุณพ่อตลกชื่อดังจตุรงค์มกจ๊กทำเอาแฟนๆบ่นคิดถึงกันสนั่น แต่ล่าสุดการกลับมารอบนี้บอกเลยว่าสาวใบเฟิร์นสวยขึ้นเยอะมากมากโดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพที่มีโครงหน้าที่สวยสะดุดตา ใบหน้าเข้ารูป จมูกเป็นสัน ปากอวบอิ่ม สวยขึ้นแบบไร้ที่ติจริงๆ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยสนั่น พร้อมชวนสงสัยว่าเธอไปทำอะไรมา ทำไมสวยขึ้นเยอะมาก หรือแอบย่องไปขึ้นเขียงหรือเปล่านะ ซึ่งยังไงก็ต้องรอสาวใบเฟิร์นออกมาตอบข้อสงสัยเองนะคะ